อันนี้
เก่งมากค่ะนะคะ
กัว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 
เก่งมากน้องเฟียครูฟังเพิ่ม choice มาให้นะคะถ้าครูฟังพูดคำว่าจัว จัวคือตัวไหน จัว
นี้
ตัวไหนคะเก่งมากค่ะ แล้วถ้าครูฟังพูดคำว่า จั่ว
จัวจัว
ถ้าครูฟังพูดคำว่าจั่ว
จัว
จั่วคือไหนคะ จั่ว
It's not these one. I'll cross the one that is not. I'll put the one is red is gonna be not the one, okay? Like a line.
โอเค
จัว
จั่ว จัว จั่ว
จัว
จั่ว จั่วyes Fia good job นะคะ เก่งมากค่ะลูก